สวัสดีคุณผู้ชมนะคะคุณคะอันเนี้ยตรงนั้นมันมีไฮโดรคูลัสไพโล <laughs> ไฮโดรอะไรล่ะไพโลคูลัสอยู่อันนึงนะคุณแล้วที่สำคัญคือเออเพราะว่ากันว่าตรงนั้นน่ะพอเก็บมันแล้วมันจะเป็น quest ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเก็บกันมันเป็น quest ที่อยู่ตรงอ่าไพโลคูลัสมันอยู่ตรงนี้มันเป็นสนามทดสอบในการบินนะคุณตรงนี้ค่ะเพลงมันจะตืดหน่อย <laughs> แล้วก็หลักๆคือคุณเก็บนกมาตัวหนึ่งนะคะเอาตัวนั้นก็ได้เนาะเรา teleport มาเสร็จแล้วก็หันมาตรงแถวนี้เลย แล้วแล้ว นกนกมันจะบินไปไหนเนี่ยคุณ <laughs> นกตัวนั้นจะขอ เราขอหน่อยได้ไหม อันนี้เออบินขึ้นค่ะคุณเราจะเก็บเพราะฉะนั้นเมื่อผ่านตรงนี้เลยจะจะเป็นเจอคุณเทเมสคนนี้นะคะคือคุณโค้ชยินดีต้อนรับเออดูเหมือนว่าหนึ่งในพวกเธอจะมีคนที่เชี่ยวชาญหลักของการบินอยู่นะน้องชายคนนี้นะอยากเรียนเทคนิคการบินหรอ คุณสามารถสอนอะไรเราได้บ้างอ่ะคือเราผ่านใบอนุญาตร่อนเวหาแล้วที่นี่นะเราเน้นพัฒนาความก้าวหน้าของเธอกับเตาเรียนไปพร้อมๆกันกับคู่หู แต่คู่หูคือคนนี้หงิงกี้ อืมเจ้าตัวเล็กดูเหมือนว่าโรงเรียนการบินแห่งอ่าปักปากก้าจะไม่ใช่ที่สำหรับโชว์ความสามารถของแกนะ ไม่ต้องคิดมากหรอกปัญหาไม่ได้อยู่ที่แกหงิงคือภูผายังเด็กอะแต่ยังมีความสามารถนะรู้เปล่าความสามารถของเตเปริสซารัสนะคงไม่ใช่การแข่งบินแข่งกับคิวคูซารัสและอิกโตมิกซารัสหรอกใช่ไหม ยังไงก็แล้วแต่ถ้าน้องชายสนใจการฝึกบินของที่นี่ก็สามารถลองเส้นทางฝึกฝนแบบเปิดได้นะ บอกตามตรงว่าพวกเราทุ่มเทไปกับการโปรโมทไม่น้อยเลยทั้งเตรียมรางวัลเตรียมการแข่งแต่ถ้าน้องชายผ่านได้ฉลุยก็ไปรับรางวัลที่ลามิสนาได้เลยลามิสนาคือใครอ่ะคุณแล้วเราผ่านหมดแล้วเรื่องราวมักจะเกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึงอ้าว แล้วเราเก็บนั้นนั้นหรือยังอ่ะเตเม็ก <laughs> เรายังยังไม่ได้เก็บไอ้นั่นเลยเหรอเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ อ๋อเราเป็นเซาเรียนอยู่คุยไม่ได้คุณ คืออันนี้อ่าไหน ขออนุญาตจากคดีหนึ่งถึงอีกคดีหนึ่งอันนี้มันอะไรเนี่ย <laughs> จากคดีหนึ่งแล้วผู้ถูกเลือกโดยมังกรเก็บไปก่อนเรื่องราวมักจะเกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึงได้เลยตรงนี้เรานำทางหน่อยฮะเราต้องทำอะไรบ้างอ่ะ โอเคอันแรกเราเราอยู่ในร่างนี้เราจะอ่านป้ายไม่ออกคุณเพราะฉะนั้นอันนี้อ่านโรงเรียนการบินแห่งปักปะกาคู่หูคู่ซีในการฝึกบินของคุณการแข่งขันโบยบินจะจัดขึ้นเป็นครั้งคราวและยินดีเปิดรับสมัครตลอดเวลาเอ้าฉันไม่ต้องอ่านก็ได้นี่หว่าอ่ะเข้า และอันนี้จะฝึกบิน มันใช่ไหมเนี่ยคุณ โอเค มา แล้วเราต้องมาคุยกับคุณโค้ชอยากลองเส้นทางฝึกฝนไหมอ่ะ ขอลองฮะ โอเค ท้าทายสำเร็จการท้าทายผ่านตรงนี้ผ่านการท้าทายสามรายการ ทำไมมันสามรายการแล้วแบบว่า ไปสิคุณ เราเร่งไปเลย เดินทางอย่างปลอดภัย ทำลายอย่างปลอดภัย อะไรนะ ลงจอดอย่างปลอดภัย ตรงนี้เราเร่งกดคลิกเมาส์ขวาค้างไปเลยนะคุณ แล้วเราก็หมุนขึ้นหมุนลง หมุนเมาส์นิดนึง มันจะแบบ เออ สามารถ สามารถเหมือนกับว่าเล็งได้เลย ไม่ต้องแบบขึ้นขึ้นลงลงมา control ซ้าย space อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ต้องโจมตีใช่ไหม นี่โจมตีไปหนึ่ง เสร็จแล้วก็พุ่งไปต่อ แล้วก็โจมตีอันที่สองพุ่งไปต่อค่ะ <laughs> เอาอันนู้นก็ด้วยเหรอ ต้องการกี่คะแนนเนี่ย อันนี้เจ็ดสิบห้าคะแนน อันละยี่สิบห้าคะแนนเหรอ ทั้งหมดสี่อัน ไปลงจอดอย่างปลอดภัยด้วย แป๊บหนึ่ง ลงจอดอย่างปลอดภัย งั้นเราก็ เอ่อ อันนี้ แล้วเราก็หมุนลง <laughs> หมุนลงเลยคุณ ดีมาก ยอดเยี่ยมสุดยอดเลย เธอคือดาวรุ่งพุ่งแรงของโรงเรียนการบิน ไม่รู้ว่ารางวัลคืออะไร แต่ไปถามคนที่ชื่อรามิสนากันเถอะ รับรางวัลตรงไหน อันนั้นเหรอ อ่า ตรงนี้อ่านก่อนที่คุณ โรงเรียนการบินแห่งปักปะกา คู่หูคู่ซีอ้าว โอ้โห ป้าย ป้ายเหมือนเดิมเลย ป้ายน้องน่ารักจัง ใครเป็นคนวาดป้ายให้อ่ะ โค้ดยินดีด้วยที่ผ่านด่านของรางวัลน่ะ ต้องไปรับที่รามิสนานะ เขาอยู่แถวนี้แหละ คนที่ดูเด่นๆหน่อยอ่ะ เนี่ยเหรอ อุ้ย อันนั้นไงกล้อง ในฐานะรุ่นพี่ที่ใช้ชีวิตมาก่อน และในฐานะพี่ชายของนายนะ เดี๋ยวฉันจะสอนวิธีทำตัวให้เข้ากับคนอื่น และทำให้นายกลายเป็นคนที่ได้รับความนิยมเอง เฮ้ย ขอบคุณนะสำหรับความหวังดี แต่ผมมันไม่ต้องการ อีกอย่างหนึ่งคุณไม่ใช่พี่ผมซะหน่อยแล้วก็ช่วยเลิกป้อนแครกเกอร์ให้น้องโอเบรอนได้ไหม เอาน้องชื่อโอเบรอนเหรอ <laughs> โอเบรอนเลยนะ กุ๊กกูโอเบรอนนี่ราชาแห่งพูดปะคุณ <laughs> พูดแบบพูด อ่า เอ่อ พูดพรายอะค่ะ เจ้าเด็กพูดไม่รู้เรื่องถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่พี่สาวของนายโทษทีที่มารบกวนนะขอเรามารับของรางวัล เอาแต่เขาเป็นคนเจ้าแห่งลมราตรี กิกี้ อ๋อเป็นแขกที่หาได้ยากจริงๆ พวกเราไม่ค่อยได้เห็นเตเปริสซอรัสตัวน้อยที่นี่สักเท่าไหร่ และคู่หูของเธอ ก็หลากหลายสายพันธุ์ซะเหลือเกินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสายพันธุ์ไปมอนไม่ได้เป็นพวกเดียวกับภูผา หญิง <laughs> ไม่ไม่ใช่สิเราเป็นคู่หูของนักเดินทางเหมือนกัน แต่ไม่ได้เหมือนกันซะทุกอย่างซะหน่อย ที่บอกว่าไม่เหมือนกันไม่ได้หมายความว่าใครดีกว่าหรือแบบเออใครดีกว่าใครอ่ะ เพราะงั้นอย่าเศร้านะเออภูผาก็เป็นคู่หูที่ดีเหมือนกันนะ เผลอพูดสิ่งที่คิดออกมาโดยไม่ตั้งใจทำร้ายจิตใจกันสุดๆ เดี๋ยวดินักเดินทางก็รู้ว่าไปมอนไม่ได้หมายความแบบนั้น อย่าทำให้ปัญหามันยุ่งกว่าเดิมนะ ภูผาเป็นคู่หูที่ดีของพวกเรานะหญิงหญิงกี้ ฮิฮิไปมอนรู้อยู่แล้วว่าภูผาน่ะเป็นเซาเรียนตัวน้อยที่เฉียวฉลาดเฉลียวเฉลียวฉลาด <laughs> มัน โทษค่ะ มันกลับลิ้นไม่ทัน และไม่มีทางเข้าใจไปมอนผิดแน่เลย รู้ใจกันจนน่าอิจฉาซะจริงๆ ดูจากการแต่งตัวแล้วพวกเธอคงไม่ใช่คนท้องถิ่น คุณก็ด้วยป้าหือแต่กลับสามารถสร้างความเชื่อใจและมิตรภาพที่ดีมิตรภาพเลยนะมิตรภาพที่ลึกซึ้งขนาดนี้กับเตเปริสเซาลัสตัวน้อยนี้ได้มีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าไปมอนอย่าเปิดปิดไฟดิ บอกตามตรงนะถึงแม้ตาลูก้ากับคิวคูซารัสตัวน้อยของเขาจะเป็นคู่หูกันน่ะแต่กลับเข้ากันไม่ค่อยได้เลยถ้ามีเคล็ดลับอะไรที่ช่วยให้กลมเกลียวกันได้อ่ะฉันก็อยากให้เขาเรียนรู้นะเนี่ย มัวแต่พูดเรื่องของผมแล้วของรางวัลพวกเขาอ่ะคงไม่ใช่ว่ายังเตรียมไม่เสร็จปะ เตรียมเสร็จแล้วนะ นายนี่ไม่ เปลี่ยนเรื่องเก่งจริงๆเลยนะช่างเหอะพักเรื่องนี้ไว้ก่อนก็ได้เร็วๆนี้จะมีการจัดการแข่งขันโบยบินขึ้นถ้าพวกเธอสนใจก็อย่าพลาดโอกาสในการชมการแข่งขันและการแสดงสุดเจ๋งของฉันเชียวล่ะฉันยังมีธุระอื่นต้องทำขอตัวก่อนนะ อ๋อแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึงอ่ะรางวัลก่อนละกันอ่ะอ้าว อุ๊ยได้รางวัลมาง่ายๆแบบนี้เลยเหรอถ้าคำขอของกิลนักผจญภัยมันง่ายแบบนี้บ้างก็ดีสิอุ๊ยพี่เป็นนักผจญภัยเหรอเป็นเรามีคู่มือนักผจญภัยแต่ไปมอนไม่มีเฮ้ยถึงขั้นถึงจะไม่มีเอกสารนะไปมอนมีจิตใจของนักผจญภัยนะรู้เปล่าก็เหมือนกับที่ไปมอนไม่มีใบอนุญาตการร่อนเวหาแต่ถ้าพูดถึงเทคนิคการบินน่ะไปมอนเก่งกว่านักเดินทางเป็นไหนๆนะ ถามแบบนี้เธอมีคำขออะไรที่อยากให้เราทำเหรอเดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกนะขอลองเดาดูก่อนได้ไหมล่ะคำตอบมันมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น คือเธอเห็นว่าพวกเราน่ะสนิทสนมกับภูผาเลยอยากให้ช่วยสอนเคล็ดลับการสนิทกับเซาเรียนตัวน้อยใช่เปล่า กี้กี้กี้ เออไม่ใช่ครับ อ่าแต่เมื่อกี้ลามิสนาก็บอกอยู่ชัดๆว่า ปัญหามันอยู่ที่ตัวคนนั้นลามิสนาต่างหากเขาตีสนิทคนอื่นเก่งแม้แต่โอเบรอนก็ยังเชื่อฟังเขาหลังจากกิน Saurus Cracker ที่เขาให้อ่ะ กูกู <laughs> Saurus Cracker เป็นเหตุ ทำท่าทางน้อยใจไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะคิวคูซารัสระดับสูงต้องควบคุมการกินอาหารอย่างเคร่งครัดแต่แกก็อ้วนง่ายอยู่แล้วด้วย แถมหมอนั้นยังชอบเอาอกเอาใจพี่ อาลีลีลีที่ว่า ใช่ไหมคุณทำไมมันเป็นมันคือตัว L สองตัวเหรอคุณอยู่บ่อยๆเขาต้องมีเจตนาอื่นแอบแฝงแน่และพี่ลิว่าก็เหมือนกันไม่รู้จักระมัดระวังตัวเลยแถมยังเอาแบบพูดคุยเฮฮากับเขาอีกต่างหากอะ เอ๊ะ ก็ฟังดูเขาเป็นคนดีนี่ ไม่ใช่ว่าเธอไม่ชอบเขาก็เลยมีอคติกับลามิสนาเฉยๆหรอ ไม่ใช่แค่นี้ซะหน่อยช่วงนี้หมอนั้นทำตัวลับๆล่อๆไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่อ่ะ ก็ต้องบอกว่าจัดการแข่งขันโบยบินไง แต่เขาไม่ได้ลงแรงอะไรเลยนะ การเตรียมงานต่างๆก็เป็นฝีมือปารานทั้งนั้นน่ะ ปารานเลยนะ <laughs> แถมทุกวันนี้ก็เห็นเขากับอ่าน้องคาริวูฟ คาเรคาเรคาเรดูเป็นออกนั่นตกเสียงถูกไหมเนี่ย เอาแต่วิ่งวุ่นกันไปทั่ว คนที่ลำบากน่าจะเป็นพารานต่างหากล่ะ อีกอย่างเมื่อวานผมก็ได้ยินมาด้วยนะฮะ เขากำลังคุยกับคนภายนอกเรื่องอันตรายบางอย่างแบบเงียบๆ ผมมันไม่กล้าเข้าไปใกล้มากนะเลยได้ยินไม่หมดแต่ว่า ให้ตรงเวลาในวันการแข่งขันโบยบิน ลงมือ พอดีชีวิต หลังจากเสร็จงานจะจ่ายอีกครึ่งหนึ่งคืนพรุ่งนี้ค่อยคุยรายละเอียดที่ทางค่ายทางเหนือทำไมถึงได้ยินชัดแค่ส่วนหลังเราก็นั่นเป็นเพราะโอเบรอนน่ะ ตอนนั้นไม่รู้ทำไมมันถึงอยู่ไม่สุขนักและอยากไปหาลามิสนาอยู่ได้สุดท้ายผมก็ห้ามมันไม่อยู่จริงๆนะฮะ กุ๊กกู้ เจ้าบื้อไม่ได้ชม <laughs> เอาเป็นว่าพอผมเห็นผมไล่ตามเซาเรียนไปอีกคนนึงก็รีบจากไปทันทีส่วนลามิสนาที่ยังอยู่ก็ดูมีพิรุธสุดๆไปเลย เขาว่าต้องกังวลว่าเรื่องจะแดงออกมาแน่เลยฮะ วันนี้ก็เลยมาหาเรื่องผมโดยหาข้ออ้าง แบบหาข้ออ้างดีๆ แต่ที่จริงแล้วอ่ะ ก็แค่ทำไปเพื่อจับตาดูผมไงฮะ โอ้โห นายเนี่ยยังเด็กอยู่เลยแต่คิดซับซ้อนนะเนี่ย ผมเข้าใจพี่ก็คิดว่าคำพูดของเด็กไม่น่าเชื่อถือใช่ป่ะ เพราะงั้นผมเลยอยากขอให้พี่นักเดินทางไปตรวจสอบที่ค่ายทางเหนือกับผมหน่อยฮะ เผื่อว่าเขาจะแอบวางแผนอันตรายขึ้นมาจริงๆนะฮะ ต้องหาทางขัดขวางพี่ละมิสนาให้ได้ในเมื่อมีนักเดินทางช่วยเป็นพยานให้ผมแล้วนะ เพราะมันคนอื่นๆและพี่ริว่านะจะต้องเชื่อผมแน่เลยฮะ ถ้าพี่นักเดินทางคิดว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นแบบเดวไหลแล้วก็ก็ไปดูให้เห็นกับตาไหมอะสักครั้ง หรือไม่อย่างน้อยก็ส่งจดหมายให้ผมหน่อย ผมเขียนจดหมายอธิบายเรื่องราวไว้แล้วฮะ ถ้าพรุ่งนี้ผมยังไม่กลับมา พี่เอาจดหมายฉบับนี้ไปส่งให้พี่ริว่านะ แล้วหลังจากนี้คงต้องรบกวนพี่ช่วยดูแลโอเบรอน โอ้โหสั่งเสียเรียบร้อยทำไมยิ่งพูดยิ่งฟังดูน่ากลัวเนี่ยฮะนายไม่มันไม่น่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆหรอกมั้ง แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ อ่ะงั้นนักเดินทางเราไปตรวจสอบสักหน่อยก็แล้วกัน ถ้าตอนนี้เราไม่สนใจแล้วสุดท้ายเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆมีหวังว่าต้องฝันร้ายแง่ๆอ่ะอุ้ยพวกพี่ยอมช่วยผมเหรอเยี่ยมไปเลย งั้นคืนนี้เราไปด้วยปล่อยให้เราจัดการเธออยู่ที่นี่ ใช้คำขอสืบสวนแบบนี้มากคนก็มากความ เพราะงั้นเธออยู่รอฟังข่าวจากพวกเราอยู่ที่นี่ดีกว่า เห็นไหมไปมอนนะมีจิตวิญญาณนักผจญภัยมากเลยใช่ไหมล่ะ พอพี่พูดแบบนี้ก็มีเหตุผลแฮะ งั้นผมดูแลโอเบรอนที่นี่ก็ได้ฮะ แล้วต้องคอยบอกไม่ให้พี่รีว่าเข้าใกล้ลามิสนามากเกินไปด้วย งั้นรบกวนพวกพี่นะฮะ เอ้าสำเร็จ quest เรื่องราวมักจะเกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึง quest ใหม่ มีเวลากำจัด <laughs> กำจัดเลยละจำกัดยี่สิบสี่ชั่วโมง ไปตรวจสอบบริเวณใกล้เคียง ไม่ไปแป๊บหนึ่งได้รางวัลได้ขนมเค้กนั่นมาด้วยเหรอ ผมกับโอเบรอนจะรอฟังข่าวจากพี่อยู่ที่นี่นะ กรู เราคุยกับโอเบรอนได้ไหมอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ นี่ไง โอเบรอนขอคุยด้วยหน่อย คือแบบว่า ต้องคุยกับโอเบรอนรู้เรื่องแน่ ตาลูก้าดูเหมือนจะไม่มีความสุขเลยนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ <laughs> ไม่รู้แหละ แต่ quest ตรงนี้เมื่อ quest เมื่อสักครู่นี้มันเวลามันหมดไปแล้วใช่ไหมคุณ เอ ไป เราไปทีเดียวเลยละกันคุณมีเวลาจำกัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องมา part หนึ่ง part สองแล้ว เวลาจำกัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ไปถึงตรงไหนอะเรื่องราวยุ่งเหยิงและซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ไปเลยคุณ warp ไปตรงนี้นะคะ คือแบบจากคดีหนึ่งถึงอีกคดีหนึ่งเนี่ยนะ <laughs> มันต้องมีอะไรแน่นอนเลยคุณคดีแรกมันไม่น่าใช่ เราจะแอบ แอบฟังจากข้างบน คือเข้าไปตรงนี้คือเขาเห็นพอดีปะ ไหมว่าไหมเลล่า นั่งพักและรอเวลาจนถึงช่วง สองทุ่มของวันถัดไป เปิดนาฬิกามานะคะ เอาวันถัดไปด้วยเหรอ จริงเหรอ มันน่าจะให้เรานั่งเองใช่ไหม ต้องกดนั่งพักคุณเราเรา เราเรานั่งไม่ได้เหรอ ตรงไหนมันนั่งได้ฟะไปมอน อ่ะนี่ไง กดนั่งพัก อ๋อ นี่ไงมันให้นั่งแล้วเราก็รอเวลาไปเรื่อยๆ โห เผลอแป๊บเดียวด้านนอกมีผู้คุ้มกันเพิ่มขึ้นเยอะเลยอ่ะ <laughs> ไปมอนเราอ่านไม่ทัน เราต้องทำอะไรนะ เตรียมตัวไปที่ค่าย ทุกคนมองเห็นหมดเลยเหรอ แล้วเรานั่งอยู่ตรงนี้เขาไม่รู้เลยเหรอว่าเป็นเรา โอ้โห เราต้องเข้าไปทางทางนู้น เราเรามาเริ่มเริ่มสตาร์ตตรงนี้ไหม ถ้าเรามีซาน่ามาจริงๆน่าจะอยู่หรือเข้าไปข้างในอีกมั้ง พูดคุยกับให้คนที่ไม่รู้เรื่องถ้าแฝงตัวปะปนกันกับอิโตมิเตารัสแล้วแอบเข้าไปได้แล้วก็ ได้เลยคุณ เรา เราค่อยๆไป ไปแบบนี้ แล้วอันนั้นคืออะไรอ่ะ เราเราวางตรงไหนได้บ้าง วางตรงนี้ <laughs> น้องเห็น โถเอ้ย อุ้ย คนนี้ก็เห็นเหรอ เราต้องไปตรงทางนู้นเหรอ โอ้โห อันนี้มันแคคเกอร์นี่ว่ะ น้องอย่าเพิ่งเห็น คือแบบว่า เรา นู่นนู่น อ๋อ เข้าใจแล้วคุณ เดี๋ยวเรา อ่า เอ๊ ถ้าแบบนี้ น้องจะไม่เห็นเรา
勝負は命がけだ。
ไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็น
逃げるなら今のうちだぜ。
ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่มีใครเห็นทั้งนั้นเลย โอ้โห แต่ละตัว แต่ละตัวนั้น เรากลางตรงนี้เลยละกัน น้องจะ เราบินขึ้นไปเลยละกันคุณ บ้านะ เขาไม่เห็นเราหรอก <laughs> ไม่เห็นเราจริงๆนะ อือหือ ยังยังยังไม่มีใครเห็นเลยคุณ อู กูกู น้องออกมายัง ไม่มีใครเห็นเรา ตรงนั้นตรงนั้นเราจะเราจะเปิดถ้ำคุณ น้องไม่เห็นเลย <laughs> ไม่มีใครเห็นทั้งนั้นเห็นไหมล่ะ อืม ตรงนี้มองไม่ค่อยชัดเลยนะ แต่ถ้าเข้าไปใกล้กว่านี้อาจจะถูกจับได้ งั้นแอบฟังว่าเขาคุยอะไรกันตรงนี้ก็แล้วกัน มีเสียงที่อ่อนโยน สินค้าครั้งก่อนคุณภาพใช้ได้เลยนะคะ ฝากนี้ครั้งนี้ก็ฝากพวกนายด้วยนะ ได้เลยทำแบบเดิมใช่ปะ อืม ถ้าส่งมาก่อนถึงก่อนเริ่มการแข่งขันโบยบินแล้วก็จะต้องมีคนอยากได้แน่นอน ไม่มีปัญหา ทางพวกเขาก็น่าจะคุยกันใกล้เสร็จแล้ว งั้นก็แยกย้ายกันเลยเนาะ อุ้ย มีคนจากเผ่าวงปีบุปผามาอีกหนึ่งคน เฮ้ย พวกเขาไปกันแล้วเหรอ แต่สถานการณ์ไม่ค่อยเหมือนอย่างที่คิดไว้เลยนะ เรากลับกันก่อนเถอะ แต่ระวังอย่าให้ถูกจับได้ เอ๋ เจ้าตัวเล็กแกหลงทางเหรอ อุ้ย เดี๋ยวคุณนี้คุยดิล่ะ คุยล่ะ กิกกี้ อุ้ย เราแบบว่า คึกคักจังเลยนะ ดูท่าจะแข็งแรงดีนะเนี่ย บนเขาก็มีลวดลายพิเศษด้วย ไม่เลวเลยจริงๆ แต่ทำไมพวกแกถึงมาอยู่ที่นี่พร้อมกันล่ะ หรือว่าการสอนของฉันมีปัญหา ไม่สิ เป็นไปไม่ได้นะ หญิงกี้ อืม มันเป็นอะไรไปอ่ะ มันเป็นคนพาแกมาเหรอ จะให้เธอรู้ไม่ได้ เออ หญิงหญิง กี้ ทำไมส่งเสียงแปลกๆแบบนี้ หรือว่าจะไม่สบายอ่ะ พฤติกรรมก็ดูผิดปกติด้วยเห็นที่ต้องตรวจดูให้ละเอียดหน่อยแล้วล่ะ กี้ เจ้าตัวเล็กใจเย็นๆนะ เดี๋ยวก็ถึงตาของแกแล้ว ก่อนอื่นเลยแกต้องเดินตามฉันไปด้วย ฟังคำสั่งไปด้วย เข้าใจไหม อ่ะ ตามเธอไป แปลกจัง ฉันยังไม่ได้ออกคำสั่งเลยนี่นา หรือว่าแกฟังฉันพูดรู้เรื่อง อ้าว <laughs> จากนั้นก็มีเสียงโวยวายดังมาจากด้านนอก ใครเปิดกล่องเนี่ย อย่าแย่งกันดิ อย่าบอกบอกว่าอย่าเพิ่งแย่งกันไง เจ้าคิวล่าก็โมโหหรอก ไม่มีเวลาให้ตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นแล้ว ก็เลยรีบอาศัยจังหวะชุลมุนออกจากค่ายไปพร้อมกับภูผา เวทมันไม่น่ายาวคุณ อุ๊ย ตกใจแล้วเหงื่อแตกพักเลยเนี่ย โชคดีไปมอนหลบไปก่อนได้ ไม่งั้นเขาอาจจะไม่สนใจเซาเรียนสองตัวแล้วหันมาจับตัวแกก็ได้นะ ไปมอนทิ้งเราสองคนไว้แล้วหนีไปคนเดียว <laughs> หญิง ถ้าช้าไปอีกก้าวเดียวคงกลายเป็นอาชญากรรมที่ดูเป็นไปไม่ได้ไปแล้ว <laughs> งิงงิง ไม่มีใครชี้ตัวอิกโตมิซอรัสแบบชี้ตัวเธอได้หรอกนะนักเดินทางแต่เลิกพูดเรื่องน่ากลัวแบบนี้สักทีเป็นว่านี่คือกลยุทธ์การรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้าของไปมอนไงล่ะถ้าไม่ได้ไปมอนช่วยสร้างความวุ่นวายข้างนอกแล้วก็พวกเธอคงไม่สามารถหนีออกมาได้ง่ายๆหรอก จะว่าไปก็บังเอิญเหมือนกันนะที่แท้ของที่อยู่ในกล่องมาไม่ใช่สินค้าธรรมดาแต่เป็น Saurus Cracker ทั้งนั้นเลยแล้วพอไปมอนผลักมันลงเจ้าอิกโตมิซอรัสก็กรูกันมารุมกันวุ่นวายไปหมดเลยเนี่ย แต่ตอนที่ไปมอนอยู่ข้างนอกก็ไม่เห็นลามิสนานะสองคนที่เจรจาซื้อขายก่อนหน้านี้ก็เห็นนะไม่ชัดแต่น่าจะไม่ใช่ลามิสนาหรอกเสียงก็ไม่เหมือนด้วย อืมยังไงก็เล่าเรื่องที่เห็นและได้ยินมาเมื่อกี้นี้ให้น้องตาลูก้าฟังแล้วกัน แล้วมีเวลาจำกัดยี่สิบสี่ชั่วโมง ตาลูก้ามันไม่เหมือนที่คิดไว้ แล้วตรงนั้นฉันก็ยังไม่ได้เก็บเหรอเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเก็บเอ้าแล้วนี่ใครอ่ะ เอานี่มันปาลานนี่หว่าปาลานเอาเราคุยกับปาลานไม่ได้เอาน้องแคลรี่วูฟเป็นหมาเหรอเนี่ยแคลรี่วูฟ แคลรี่วูฟอ่ะ อุ้ยพี่นักเดินทางโชคดีที่พวกพี่ไม่เป็นไรผมห่วงพี่แทบแย่เลยนะฮะ อันตรายมากจริงๆแต่เออมันอธิบายยากอะอย่าเพิ่งคุยกันเรื่องนี้ตรงนี้เลยดีกว่าก็เลยเล่าสิ่งที่พบเห็นที่ค่ายให้น้องตารุก้าฟัง เป็นไปได้ยังไงอะพวกพี่ไม่เจอลามิซาน่าส่งตัวนี้เล่นกันเรียบร้อยแล้วแต่เจอคุณควีล่าแทนเนี่ยนะ แต่พวกเขาพูดถึงการแข่งขันโบยบินจริงๆนะ น้องฟังดูเหมือนจะซื้อขายอะไรบางอย่างกันด้วยแต่ไม่รู้ว่าของเป็นอะไรแต่ดูเหมือนจะเอาไว้ใช้ตอนแข่งขันกันน่ะ คุณควีล่าเป็นผู้ค้าขายที่เพิ่งมาได้ไม่นานมาที่นี่ไม่นานได้ยินปาลานบอกว่าเขามีสินค้ามากมายหลายชนิดบางทีลามิซาน่าอาจจะได้ของอันตรายต่างๆจากเขามาก็ได้นะ อย่างนี้ก็ทำตามแผนการอันตรายของเขาในระหว่างการแข่งขันโบยบินได้แล้วดิ สรุปว่าแล้วแรงจูงใจอ่ะไม่รู้ฮะแต่ผมรู้ว่าเขาต้องวางแผนบางอย่างอยู่แน่นอนแล้วมันก็อันตรายมากด้วย เยี่ยมเลยที่นี่แหละ คุณคือนักเดินทางใช่ไหมอ้าวปาลานหวัดดีฮะ ผมน่ะได้ยินลามิสนาบอกว่าคุณเคยใช้งานเส้นทางฝึกฝนมาก่อนและยังทำผลงานได้ไม่เร็วด้วย อ่ะชมเกินไปแล้วฮะคือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะการแข่งขันโบยบินกำลังจะถูกจัดขึ้นเร็วๆนี้แต่มีผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งได้กระทันหันแล้วก็เป็นคู่แข่งของลิว่าพอดี อ่าตารุก้าก็รู้นี่ว่าเขาเป็นคนชอบเอาชนะมาแต่ไหนแต่ไรแล้วถ้าให้เขาชนะโดยไม่ต้องแข่งแล้วก็ ลิว่าน่ะไม่ยอมแน่เลย งั้นพี่สาวก็ไม่ต้องเข้าร่วมการแข่งก็สิ้นเรื่องแล้วดิพอดีเลยเดี๋ยวผมไปเกลี้ยกล่อมเขาอีกทีก็แล้วกัน แบบนี้ไม่ดีมั้งคือคือลิว่าน่ะเตรียมตัวเพื่อการแข่งขันครั้งนี้มานานทางที่ดีเราควรหาผู้เข้าแข่งขันสำรองที่มีฝีมือพอๆกันมาแทนดีกว่า ก็เลยมาหานักเดินทางเหรอ ใช่ไม่ว่าจะคว้าอันดับในการแข่งได้หรือไม่พวกเราก็จะมอบรางวัลพิเศษให้กับคุณขอแค่คุณเข้าร่วมก็พอ โอเคโดนดูถูกจริงๆด้วยแต่ไม่ใช่นี่มักน้อยเกินไปแล้วป่ะ <laughs> ตอบว่าให้รางวัลเท่าไหร่ก็เอา ดีจริงๆที่คุณยอมมาเข้าร่วมการแข่งขันนะฮะ เดี๋ยวผมจะส่งบัตรเชิญเข้าร่วมการแข่งไปให้อีกทีทีหลังเนาะ เดี๋ยวอ่าต้องไปเตรียมงานอย่างอื่นอีก เราน่าจะเจอกันอีกครั้งในวันแข่งเลยนะ ก็เขาก็เลยพาแคริวูฟไป คาริวูฟ เหตุผลที่นักเดินทางตอบตกลงเพราะจะได้ไปสำรวจใกล้ๆได้ละสิ ถ้าเกิดอะไรขึ้นในการแข่งขันโบยบินจริงๆ คนที่เป็นผู้เข้าแข่งขันจะต้องรู้เรื่องเร็วกว่าแน่นอน เออ นั่นสิ แล้วเรื่องราวมันคงไม่ง่ายนะ แต่จะว่าไปแล้วเสียงของพารานฟังดูคุ้นๆแฮะ เหมือนเพิ่งไปได้ยินมาจากที่ไหนสักแห่งหรือเปล่านะ พอต้องจอยจัดการเรื่องต่างๆของโรงเรียนการบินเขากับน้องคาริวูฟก็เลยไปไปมาๆที่นี่อยู่บ่อยๆฮะ เพราะงั้นก็คงยากที่จะไม่ได้ยินเสียงของเขาเลยนะ อืม ก็จริง <laughs> อันนี้ร้องยาวเชียว จะว่าไปแล้วเหมือนเคยเห็นจากเรื่องอะไรสักอย่างนะ คนที่กลมกลืนกับภูมิหลังแบบนี้เป็นคนก่อคดีจริงๆ ปกติทุกคนก็คงไม่คิดว่าเป็นเขาแต่แรกอะไรประมาณเนี้ย เพราะคุ้นเคยกับตัวตนของพวกเขาจนเห็นเป็นเรื่องปกติ เป็นคนจืดจางอย่างเงี้ยเหรอ อืม แต่อย่าไปพูดเรื่องนี้ต่อหน้าพารานดีกว่านะฮะ ในตระกูลของเขาเคยมีคนทำเรื่องไม่ดีจนถูกขับไล่ออกจากตระกูลด้วยฮะ หลังจากนั้นก็มักจะมีคนหยิบเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างในการสร้างสารพัดปัญหาให้พาราน และคงเป็นเพราะเรื่องนี้เขาก็เลยเข้มงวดกับตัวเองอยู่เสมอ แต่กลับชอบคิดเผื่อคนอื่นอยู่เรื่อยเลยฮะ ขนาดผมยังต้องยอมรับเลยนะคะว่า ถึงแม้เขาจะสนิทกับลามิสนาแต่นอกจากเรื่องนี้แล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่เลวเลยฮะ อืม ลามิสนาคือแมลงร้ายเหรอ ผมว่านะแม้แต่แมลงร้ายยังน่ารักกว่าเขาเป็นร้อยเท่า <laughs> ลามิสนา โชคดีที่ตอนนี้ผมมันรู้แล้ว ไม่งั้น เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สินี่มันเตียงไปมัน โชคดีนะที่ตอนนี้รู้แล้ว ไม่งั้นจะเผลอพูดต่อหน้าเขาโดยไม่ตั้งใจ แต่ถ้ามันทำร้ายจิตใจเขาก็คงไม่ดีเหมือนกัน งั้นกลับมาที่เรื่องการแข่งขันโบยบินไหม แต่ถ้าคู่แข่งคือพี่สาวของตารุก้า งั้นตารุก้าก็ไม่ต้องกังวลเกินไปหรอก ถ้าเกิดอะไรขึ้นนักเดินทางก็ปกป้องพี่สาวเธอเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะ อืม ไว้ถึงตอนนั้นผมจะรอพวกพี่อยู่แถวเส้นชัยนะ แต่มิซาน่ากับผมน่าจะแข่งกันเสร็จก่อนแหละ ผมจะจับตาดูเขาไม่ให้คลาดสายตาเลย งิงงิง ครั้งนี้ไม่ใช่เวทีที่เหมาะจะให้ภูผาแสดงฝีมือจริงๆ เพราะงั้นแกไปดูการแข่งกับไปมอนเนาะ งิง <laughs> quest ก็จะเวลาจำกัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปต่อ ต่อไหม มีต่อหรือยัง ไม่มีเหรอ ต้องไปเริ่มแข่งที่ไหนอะเราต้องกำลังวางแผนอันตรายบางอย่างอยู่แน่เลยฮะ กรู เฮ้ย เป็นแกนี่ก็ดีนะ นอกจากกินแครกเกอร์กับปีนก็ไม่ต้องคิดเรื่องอื่นแล้ว กรู ฉันไม่ได้ชม <laughs> เอาคุยกับน้องหน่อย quest มันสำเร็จแล้ว แล้วแต่แครกเกอร์ชิ้นสุดท้ายอะ เออ จะคุยกับโอเบรอนน่ะ โอเบรอน เอาคุยกับโอเบรอนไม่ได้ ว่า แต่ เอาอยู่กันตรงนี้ด้วยคุณ ไหนไหนขอคุยสองคนละมิสนาฮะ เตรียมตัวไปถึงไหนอะ ก็ถือว่าราบรื่นนะ แต่จะทำอย่างนี้จริงๆเหรอ เวลามันเคร่งเกินไปปะเนี่ยนาย แบบนี้สิถึงจะดูสมจริงแถมยังปกปิดปัญหาได้หลายอย่างด้วย เอาเป็นว่าทำตามที่ฉันบอกรับรองไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ในเมื่อนายพูดแบบนี้อะนะ นี่มันมันหมด quest แล้วเหรอคุณ เราว่ามันแปลกๆ มันเหมือน quest มันควรจะมีไปต่อ หรือเราต้องรอเวลา คือถ้าเราเวลานะ เราไปรอตรงอื่นดีกว่าคุณ ไม่งั้นคือแบบว่า เออเอาคุณโค้ด เราคุยกับคุณโค้ดตรงนี้ก็ไม่ได้ด้วย เรามารอตรงนี้ดีกว่าคุณ เพราะว่าเผื่อว่า อ่า เดี๋ยวลองม้วนม้วนไปอีกหนึ่งวันในเกมนะคะ <laughs> เดาๆนะ ไม่เห็นมี quest อะไรเลย
足が棒みたい。
งั้นคลิปนี้เราจบลงตรงนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ชื่นชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะ อาจจะต้องรอหนึ่งวันนอกเกมก็ได้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ตรงนั้นทำไมกระแสลมเยอะจังอะ